ว้าย พร้อมไหมคะลูกสาวตายแล้ว โอ้โห อันนี้เหรอเป็นเขาเรียกอะไรนะ ผู้คุมมัน
ผู้บังคับบัญชา
ผู้บังคับบัญชาไหนดูดิ โอ้ยน่ารักอ่ะ สวัสดีเหล่าลูกเสือทุกคนนะคะคุณครูสวัสดีด้วยค่ะ อีใจดูเน็ตติดผมดิ เฮ้ย มีสู้มากนะครับ เพิ่งไปวัดถนนมา
นี่เป็นหน่วยพยาบาล
เอี้ยอันนี้อะไรอ่ะ อีดอกเสือลอกคราบ
แต่งหญิงจะไม่แต่งหน้าอีดอก
อุ้ยเพื่อนสาวน่ารักจังวันนี้เป็นอะไรนะผู้เป็นประยุเขาเรียกอะไรนะ
ยุวกา
ยุวกาชาติไหนยืนดูดิยืนดูดิ อุ้ยน่ารักมาก เป็นเสื้อลายไม้เหรอ
พื้นบ้าน
อ๋อ เป็นชุดพื้นบ้านเนาะเขาให้แต่งลูกเสือไม่ใช่เหรอทำไมพี่เแต่งพื้นบ้านอ่ะ
คนมีแล้ว
มีอันนี้ไม่ใช่ชุดลูกเสือนะ
อันนี้ชุดอะไรคะ
prop ลูกเสือ
อ้าว
ไม่ได้เป็น prop จ้าฉันเป็นลูกของเสือจ้า
ปล่อยทำไมเสื้อมันขายไปครึ่งหนึ่งลูก
เสื้อเด็ก เสื้อเด็ก
เสื้อเด็กเหรอ อุ้ยตายปล่อยอย่ายกปล่อยอย่ายกพี่ขอเรื่องเดียวอย่ายก
เดี๋ยวแข็งเหรอ
หนูทำนาหรือเปล่าลูกอ๋อไม่ใช่เป็นบูธ <laughs> อีดอกบูธหนังกูนึกว่าทำนา โอ้ยตายแล้วฉันนึกว่าทำนา แล้วใครให้อีนี้มายก อีดอกเอ้ย สู้ชีวิตมากเนาะ
เกินไปหน่อยวันนี้
อีดอกเอ้ยมาแล้ว
ตาละลุ่มตุมตุ้ม
แม่เนื้ออารมณ์บัวบานโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะคะเรากำลังจะโยกย้ายตัวเองนะคะไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะนี่คือทริปของเราที่จะเที่ยวในการ outing นะคะของทุกๆคนนะคะกับทีมสาวกาญน้องนางจากบ้านนางไปค่ะ พี่เบลคะ
เหงื่อแตก
ไม่ดูตรงดูตีมเขาเลยลูก
ดูหุ่นดูหน้าลูกความ
เขาหุ่นเหมือนเสืออยู่ลูกหุ่นเหมือนเสืออยู่ค่ะ
แรงเกิน
จ้าหน้ามันเปล่าไม่พูดเลยควาย
แจนไหนดูชุดโพเอ็มหน่อยดูลูกเสือโพเอ็มหน่อยขอดูหน่อย เร็วๆขอดูลูกเสือ ลูกเสือโพเอ็ม
ประตูน้ำอีดอก
แรงเกินอ้ำหยาเหมือนกันนะ
ไม่อยากซูเป็นช่างแต่งหน้าอีดอก
เลิศ โอ้โหจังวันนี้
แต่เหมือนแบบดอกไม่ได้เลยอ่ะ
กูแต่งหน้าตัวเองไม่ได้เหมือนกัน
ดังไม่ใช่ช่างแต่งหน้าค่ะ มึงไม่ใช่ช่างแต่งหน้าค่ะ
กูแต่งหน้าคนอื่นกูไม่แต่งตัวเอง
อุ้ย
โอ้
จบไหนเนี่ย
ลูกเสือฝรั่ง
สเกล
แล้วไม้ที่เขาใช้ถือเอาไปทำเป็นชุดหมดแล้วนะ
ไหนไม้พอง
นี่ไง
ไม้พองอันนี้คือเป็นไม้งามให้กับทุกคนเหรอคะ
ประตูมีสองทางนะคะนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นั่งได้ไหม
นางพยายามหาที่นั่งแล้วก็เหมือนกับว่า มันนั่งไม่ลงอ่ะ มันไม่มีที่นั่งนะเหมือนนั่งลงไปไม่ได้เพราะว่าโซนที่นั่งอ่ะเท่ากับที่ยืนอ่ะแล้วมันลงไปไม่ได้อ่ะ
แล้วพี่ขับรถวะไม่มีที่นั่งเหรอครับ มีค่ะ
เที่ยวหาอะไรครับเมื่อกี้
ตะขอ
มันทำไม
มันดี
พัดอีกอ่ะ
ควายแต่งหญิงเองตั้งแต่เกิดยังไม่สวยเลยอีดอกด่าคนอื่นเขาอีสัตว์
เสียงดังแล้วแบบ
เกิดมาตั้งแต่โทพ่อโทแม่อีดอกแต่งหญิงก็ไม่สวยเลย
แต่กูแต่งหญิงไม่สวยกูแต่งมึงอะแต่งหญิงตลกค่ะ
คนอื่นเขาชมกันหมดมีมึงด่ากูอยู่คนเดียวควาย
ไม่อยากให้เขาคนอื่นเลย
คนชมชื่อ
หน้าเหมือนส้นตีนหน้าเหมือนซาลาเปาจุดสีแดงวันนี้ว่าซาลาเปาไส้หมูแดงอีดอก หน้าเหมือนปลาตะน่ารักอีดอก
ไม่น่าจะแต่ง
ชี้แต่งหญิงตอนนี้สวยนะ
สวยเลยแต่ถอดแว่นดี
บอกว่าขาดตัวตลกขาดจริงป่ะแม่
ไม่ขาดค่ะ
อยู่ไหนคะ
อยู่นั่นกูดูว่าโจ๊กเกอร์อีดอก
มึงขาดหน้ามึงเหมือนหมาไม่พูดเลยค่ะ
มุกเดิมอีดอกมุกเดิมเล่นซ้ำ5-6 รอบคิดใหม่ไม่ได้อีดอกความ create ไม่มีเลย
ประชุมหน่อยข้างหลังประชุมหน่อยประชุมกันหน่อย
ที่สุดพี่บอย
สามอีนี่ก็อีกคนนึง
อะไร
ก็บอกกันด่ากูอีดอกใส่เอวลอย
ลอยเหมือนลอยเหมือน
ลอยเลยอ่ะ
ใครจะล่มยวน
ลอยเหมือน
หน้า
อีดอก
แล้วซีบอกว่านี้ทีมสุดท้ายซีไม่ได้เอาสีเขียวมาก็ทาแป้งขาวๆไป
หน้าเขียว
เริ่มกูแล้วกูแล้วอีแกกูอยู่ของกูดี
กูขอให้หลุยส์วิตตองหล่นน้ำกูจะพัดให้ไปไกลๆเลยอีดอกอีดอก
เป็นผู้ชายกับใหม่เรา
โอ๊ยอีดอกมึงอะเป็นผู้หญิงก็ไม่รอด
เออ
เป็นอะไรก็ไม่รอด
ใคร
ยำ
อยู่วัดลงเลยนะ
เข้าไปดูดิ
เป็นผู้หญิง
ใครเลยตามที่
เอาโกรธจริงโกรธ
ยังค่ะ
ยังขาดปล่อย
ควาย
จ๋า
โกรธทำไม
สวยมากมั้ง
พี่บนพี่ไม้
เล่นอะไรไม่ได้เลย ด่าอะไรไม่ได้เลยทีหลังก็จะไม่ด่าอีดอก
คนเยอะแยะอีดอกไปยืนนั่งขำกูอีควายคนที่ไม่มั่นใจอยู่อีดอก
เอามาสวยอ้าว
สวยแม่มึงอีดอก
มาแล้วพี่พยาบาลคะ
ค่ะว่ายังไงคะ
พยาบาลพยายามตัวเองก่อนกับอีดอก
รักษาตัวเองก่อนที่
เล่นผมไปไหนผม
ผมฝากไว้ที่บ้าน เอามาเยอะไม่ได้หรอกฝากไว้แม่
เมื่อกี้อีจ้วงเดินมาเรียกอีเซเว่นว่าซีมามึงบอกว่าไงนะ
ไอ้หน้าแก่
เยี่ยมมาก
เล่นโทรศัพท์นั่นแหละเมื่อไหร่ถึง
ขี้มาไอ้สัตว์
อุ้ยเหม็นมากอีดอก
ขี้แม่มึงหอมเหรอ
โอ๊ยหลังลายมาก
น้ำเปล่าด้วยปะ
หน้าลายมาไอ้สัตว์
น้ำเปล่าด้วยปะ
ลายตรงไหน
ไม่อันนี้มันน้ำอันนี้อ่ะ น้ำแห้ง
ขัดเบี้ยวจังน้องรัก
ตอนเด็กไม่เคยเบี้ยวหรอก โอ้ยอีดอกกิน
แต่งหน้าเสือ
มาแล้ว
ตัวก่อนขึ้น
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อน้องแมงเมาค่ะ หมู่หกค่ะ
เมา
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
เสื้อตัดต่อ เสื้อตัด
ไม้มันเอามาบังแดดเหรอ
อ๋อ
ต้นไม้เอามาด้วยป่ะ
ทางตัว
เสื้อตัดต่อ เสื้อโพเอ็ม
อุ้ยเก๋อ่ะ
ตัดต่อ
และคนที่มงวันนี้ก็คือเจเจ
อันน้ำมาค่ะ
กดด้วย
โอ้ยไม่หล่อ มงไม่หล่อ
มงเลย แล้วก็ต้องรับผิดชอบตลอดจนกว่าจะมีคนมงใหม่
นี่ค่ะ เราต้องไปผูกจูงค่ะมัดเงื่อน ต้องมัดเงื่อนด้วยเป็นลูกเสือ
ว้า
จะเป็นการแบ่งหมู่โดยการจับฉลากค่ะ เราจะได้ดูนะคะว่าใครจะอยู่หมู่ใคร แล้วก็จะให้ตั้งชื่อหมู่กันเอง เป็นชื่อสัตว์ เริ่มเลยอ่ะพี่ชูจับก่อน
ก็สาบอายุพันตาและน้องเอ๋ยพี่มานั่ง
ส่งรูปมาส่งรูปคุณอุบลมา
ไม่จริง
แม่คุณอุบลเป็นวรรณคดีช่วง ไม่ได้เป็นค่ะเนาะ
กี่โมง แล้วไม่ต่อโจ
นี่จะถึงแล้ว
ก็เดี๋ยวต้องแบ่งว่าทีมไหนไปซื้ออะไรใช่ไหม
เดี๋ยวไปแบ่งข้างล่าง
ได้
เนาะ ค่ะอันนี้เราหมู่ที่3นะคะ ก็มา ทำหน้าที่ซื้อผักนะคะ หมู่ที่3แล้วมีใครบ้างเดี๋ยวให้ดู อ้าวมีใครบ้างตัวเร็วสวัสดีค่ะ
ติดจากงานนานเมื่อเวลา เย็นเย็นเป่าคุยและพาเจ้าคุยเดินเล่นและลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตาม
แม่แล้วไป อุ้ยวัด
แม่ดูทางก่อน
เดี๋ยวสุดละกู
ที่ชูชอบก็แบบเนี้ย
ไปค่ะน้องๆ ตอนนี้มาถึงที่แล้วนะคะกำลังจะลงแพเนาะมาถึงที่แล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่แพกาญจนบุรีครับผม
นี่เองนะคะ
ไม่ใช่แพค่ะ แค่เหมือนเฉย
เอาตีทำไมเอาถอดชุดแล้วล่ะลูกเสือหายไปไหนคะทำไมไม่ใส่ไว้ก่อนคะนี่ดูอาจารย์เขาด้วยค่ะ อาจารย์จากภาควิชาจริง ๆนะคะเขาก็ใส่เต็มเธอหมายความว่าไงเนี่ย
เสือลาบม้า
อะไรนะเสือหลับเหรอ ก็ปลุกขึ้นมาดี
สมัยมัธยมเนี่ยมันต้องรีดแบบนี้
ใช่มันต้องรีดจีบหนึ่งจีบสองแล้วก็เป็นไขว้หยักใยนี่
เนี่ย
เก็บรายละเอียด
เห็นไหมเก็บรายละเอียด
detail ถูกต้องหมด
เลยปะ
ลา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  โอเคนะคะ เราเข้าสู่ธีมที่2นะก็คือธีมผ้าขาวม้าสุดสวยของเรานั่นเองนะคะ โจทย์ก็คือว่าต้องใส่ผ้าขาวม้าที่มีสีชมพูนะคะ แล้วก็ของประดับตกแต่งอะไรก็ที่เป็นสีชมพูค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ชุดนี้ลงเล่นน้ำนะคะเพราะเรารู้สึกว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะคะ และนี่ก็คือสภาพกระเทยทั้งหมดค่ะ
ว้าวโบกมือกล้องหน่อย อ้าวไม่มีใครสนใจกล้องเลย
นะคะ
แรงเกินม้าสวยมากวันนี้
สวยมากไหม
สวยมากครับ
โอเค
ชอบเลยวันนี้
บรรยากาศยามค่ำคืนก็จะกลายเป็นหมูกระทะนะคะ
พวกเรากำลังสบายกันต่อเบอร์พัน เฮ้ยบานเข้าห้องไป
หลายรอบแล้วอีดอก
กดแต่โทรศัพท์
เล่นแต่โทรศัพท์ไม่รู้แล้วใครนักหนา
ติดแกม
ติดอะไรนะ
ติดแกม
ประกาศผล top five ชุดผ้าขาวม้าค่ะ
โจ้ค่ะ ชูเกียรติค่ะ ไม่รู้ทำแอป
บ้านค่ะ อัมเมกา
แปลก
คนสุดท้ายได้แก่
สาวอ้วกสาวอ้วกสาวอ้วก
ไม่ขี้โกงเอาตัวเองนะ
สาวอ้วกเอาสาวสาวอ้วกสาว
ได้แก่ ห้องกลน วันชัยที่ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ติดแกรม
ตีมต่อไปตีมต่อไป
ก็มงแล้ววันนี้
และดูแลมงกุฎ เราแลมงกุฎจนกว่าจะถึงแคมเปญ
มาต้องมงแล้วอะถ้ามาไม่มง
นั่นก็คือ ขอเสียงเชียร์หน่อยค่ะ ให้เชียร์ชูเกียรตินี้หน่อยค่ะ ให้เชียร์ปล่อยวางนี้หน่อยค่ะ
คะแนนเท่าไหร่ครับ
ขอดูคะแนน
ไอ้นกเอามองก่อนมองก่อนมองก่อน
เวียนตัวแทนคนใต้
คือว่ายน้ำคือว่ายน้ำ swimming swimming ไม่ใช่Y2K
อ้าว ด่าได้เลยแต่งชุดอะไรก็ว่ายน้ำได้ค่ะดอก
เจอกัน
กูนี่ช่วยอะไรลูก
นางในวรรณคดี
แม่
โอเคค่ะทุกคนต่อเดี๋ยวนะคะเราจะเข้าสู่กิจกรรมที่เท่าไหร่แล้ววะ คืนนี้เราจะเข้าสู่กิจกรรมรอบกองไฟนะคะซึ่งเป็นการแสดงสี่ภาคนะคะเมื่อเช้าเราจับกลุ่มกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็ยืนตามกลุ่มที่จับนะคะโจทย์ก็มีอยู่ว่าเดี๋ยวจะให้น้องๆในกลุ่มเนี่ยค่ะจะให้เวลากลุ่มละ20วินาทีนะคะไปเอาของอะไรก็ได้นะคะของอะไรก็ได้ในคนละ ในหนึ่งกำมือเนี่ยเพื่อเอามาประกอบโชว์เป็นภาคแต่เรายังไม่บอกนะคะว่าคนนั้นได้ภาคอะไรเราจะมาจับภาคอีกครั้งแต่ต้องเอาของสิ่งนั้นมาทำโชว์เป็นภาคนั้นให้ได้ทุกคนพร้อมไหมคะ ช่วยดอก หมดเวลาแล้วค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ จะนอนเหรอ โอ๊ยตายแล้ว สลากมาแล้วนะคะ
ให้ใครจับให้ฉันจับหรอ
เนี่ยให้
ออดหัวหน้าหมู่ค่ะ
โหที่หนึ่งมีสมาชิก5คนชื่อหมู่เฮีย
หมู่เฮีย
โอเค
อย่าเพิ่งเปิดเนาะ
ตาละหลุมตุ้มตุ้มโอแม่เนื้อนมบัวบานตาละหลุมตุ้มตุ้มโอแม่เนื้อนมบัวบานโอแม่ตาหวานอย่าไปให้ ฉันยืน
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาทิตาเหลืองจุ้ยหมู่พยูนจ้า
หมู่อะไรนะ
พยูน
พยูนอ่ะ พยูนอีสัตว์พยูน
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออ
สักทีโอ้ยเจ็บ
มา
กลุ่มที่
หมู่3มีทั้งหมด5คนชื่อกลุ่มล็อบสเตอร์
เอาเลยมาล็อบเตอร์
เอาเลยมาล็อบสเตอร์อีดอก
ชวน
คุณพยูนไหมเนี่ย
อะไรอีดอกไปทำไม
เออ
เออน่าเหมือนเฮียอยู่
หัวหน้าหมู่เหมือนสุด
ใครปล่อย
แต่ละหลุมตุ่ม
ตุ่มพ่อแม่เนื้อนมบัวบาน
กลุ่ม3อยู่นี่
มึงเมาแล้วเหรอ
ของกลุ่มกวนนี้
เหลือกลุ่มเราแล้ว
เออมา
พวกเราหมู่4กลุ่มอะไรนะ มีสมาชิก4คน
ชื่อกลุ่ม
นกแต้วแล้ว
ท้องดำ
ภาคเหนือไม่ใช่ได้ภาคใต้ กูบอกแล้วว่ากลุ่มกูได้ภาคใต้เพราะว่ามันมีคนใต้ร้อยจังโห
ภาคกลาง
ลมบ่อสร้าง
ลมบ่อสร้าง
อยากได้ภาคอะไร
อีสาน
อยากได้ภาคอะไร
อีสานโอ้แต่ฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ไปเปิด
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
ได้ภาค
อีสาน ภาคเหนือ โอเคเราจะมีเวลาให้ทุกกลุ่มนะคะ คิดโชว์นะคะ10 นาทีค่ะคิดโชว์ตรงไหนก็ได้ค่ะเริ่มเลยค่ะ อะไรอีกอะ อะไรไม่ลงตัว
เล็บมาแต่แรกค่ะ
พี่
เบลถือถุงมาเลย
เล็บไหนอะ เล็บมาได้ยังไงหรอ
เล็บมาแต่แรกหรือเปล่าคะ
เล็บมาแต่
ทูบอะเนี่ยเจเจมีทูบอะ
เจเจเอาทูบมาจากไหนเจเจ เจเจเอาทูบมาจากไหนเจเจ
มีคนเห็นมีคนเห็นจบ
ไม่ค่อยเถียงแต่ไม่ค่อยเถียง ไม่ทราบว่ามีวิธีการเตรียมพร้อมในทีมกันแบบ
คือเราเนี่ยค่ะพอเราไม่ได้อวดอ้างหรือว่าอะไรนะคะแต่แค่ว่าเราจบการแสดงมาแล้วดิฉันเองจบหน้าศิลป์ไทยด้วยมีหน้าศิลป์ไทยหมด2คนในทีมค่ะ
เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่จะออกมาเนี่ยคือถือว่าเป็นแบบ พูดได้เลยว่าระดับครู
ระดับครูแต่เราต้องพูดตรงว่าจริงๆใจเราคืออยากได้ภาคใต้กับภาคอีสานมากคือปุ๊บพอที่เราหยิบมาคือมันเอื้อต่อภาคนั้นๆมาก
แต่เราได้ภาคไหนนะคะ
ภาคเหนือ
แล้วทำได้ไหม
ทำได้ตอนแรกคิดว่าแต่ภาคอีสานก็ได้เพราะเราเป็นไหเป็นอะไร
เป็นได้หมดเลย
ได้หมดเลยแต่เราทำไม่ได้เราก็ภาคเหนือไป adapt เป็น เดี๋ยวให้ดู
โอเค
ไม่มีการซ้อมแล้วค่ะ ที่หนึ่งตะวันนา จะมา
เป็นอะไรหรอ ลองเปิดเพลงก่อนไหมฮะ ว้าย ฟอนจานไงแน่ ฟอนจาน โอ้ เออทำไมมี pattern ดาวนี้ อีแจดูอย่าตายนะ ว้ายเออ อันนี้เชิดสิงโตหรือเปล่าคะ เออ โอ้ยสวยอ่ะ
เหนื่อยร้อนปาดเหงื่อปาดเหงื่อ
แม่โคศกเจ้าขา ให้ข้าวมาเยอะๆนะเจ้าค่ะปีนี้โอ้ยแม่กับลูกนะ
เฮ้ยจังหวะจังหวะ หมวกเล็กมากอีดอก
ก็พกอะไรมาไงก็ใช้
มาก
แมวแมว ขึ้นน้ำขึ้นน้ำ เอาจากไหนอะ ไหนตอน แอเรียวช่วง โอ้ย
ล่องใต้ ตามเสียงเพลง บรรเลงเป็นเพลงเรา ใจ
เออ เออ โอ้ยอยากอยู่กลุ่มนี้จัง ว้าย ว้าย คนลุกแล้ว โอ้ยอันนี้รถอันนี้ให้เลยวันนี้ อรพิมโอ้ยเอ้ย ฉันน้ำม โอ้โห เว้ยเว้ยเว้ย เว้ยเว้ย เอ้ยอันนี้สวย ดี อันนี้รถแหละ บัลเล่หน่อยบัลเล่หน่อย เออ โยกเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เอาละค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ชมการแสดงของทั้ง 4 หมู่ไปแล้วนะคะ คราวนี้ โหวตแบบยกมือแบบเห็นหน้าเลยไหม
ได้
เห็นหน้ายกมือเห็นหน้าเลยรอบนี้ ทุกคนมีแค่หนึ่งสิทธิ์นะคะ เราจะเริ่มกันก็คือภาคใต้ค่ะ และที่หนึ่งก็คือภาคเหนือค่ะ รางวัลก็คือ ล้างจานค่ะ
พิเศษนะคะ
ครับพิเศษสามรางวัลนะคะ รางวัลแรก รางวัล เตรียม prop ยอดเยี่ยม น้องตีจากภาคใต้ค่ะ และรางวัลกำกับการแสดงและออกแบบการแสดงยอดเยี่ยมได้แก่ทีม ภาคใต้ค่ะ นักแสดงยอดเยี่ยม
ว้าย เอาละ
ขอให้นักแสดง นำทั้ง 4 ทีมยืนขึ้นมาค่ะ
โชว์บาย
และรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมจากการแสดงรอบกองไฟ ได้แก่ ขอเสียงหน่อยค่ะขอเสียงหน่อยค่ะ
โอ้
ย ได้แก่ ได้แก่
ภาคกลาง
ช่วยจากภาคเหนือค่ะ
กูก็ยังหักคะแนนอยู่ไม่มี พี่มาปัด
มึดมักมึดมัก
แสดงดีตอนไหนหน้าอีขนาดนั้นอ่ะ แสดงดีตรงไหน
รางวัลเลยค่ะแม่
ล้างจานล้างจานเหมือนเดิม ไม่แต่เพลงนี้อีตีร้องดีจริง
แต่ไม่นี้
เอาที่ร้องดีเลย เกิดมา มีเพิ่มกำ ให้อายปาเมียมา
นางดาวเรืองดาวโรย
นี่อะไรนะ
นางดาวเรืองดาวโรย
มีนางด้วยเหรอ
ตอนทำนา ข้าชื่อดาวเรืองมันเพียนเนาะพอเข้าในเมืองชื่อก็เฟืองเลืองเลือง
กล้องดีดี วายนะคะนครสิวาย ลบมาจันดี วาย
ให้มาและเกื้อหนุนบุญแรง แม่นายไก่ลง จากระวังสะสมแสง สู่กินจนสิ้นแรงแสงน้อยเดินทางซอยโซโซ Morning ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 2นะคะ ตีไม่ตื่นเลยเหรอ มึงไม่สู้นะวันนี้เราเป็นชาวยูทูบเบอร์เด้อ
สวัสดีครับอยู่กับช่อง
อาตี Channel ตื่นเช้ามากนะคะ มีเป็นซ้อมพัทยาพาราไดซ์พัทยาพาราไดซ์จะเป็นเพลงเปิดของยามเช้าของวันใหม่นะคะที่มาถึงเนาะ ตื่นมาก็ทำพูดนู่นนี่นั่นอีสัตว์
กูตื่นเช้าทำไมอะ
กี่โมง
9 โมง
ล้างแต่เมื่อคืนไม่ได้
เข้ารอบ5 คนสุดท้าย
อยู่แล้ว
entertainer
top six top
โอ้ย ขี้มืออีแนนหมดเลยค่ะ นั้น ค่ะ ผู้เข้ารอบ5 คนสุดท้ายประเภทนักร้องดีเด่นค่ะ ได้แก่พวกเรา เสียงกูนะอีดัก ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้ยตายโห
ยาย
เปิดออกมากู อีดอก
เราต้องกินอะไรอ่ะ
6 โมงเช้าหมูกระทะ แอะ อ๋อ แบบว่าสวัสดีครับทุกคนอยู่เหรอ ขอโทษนะที่แบบ แอบก๊อปหรือเปล่าอีสัตว์
เรากลับกันตี 5ใช่ป่ะ แล้วคือเข้าไปห้องนอนกัน3 คนจิ๊บเว้นบานอีจิ๊บนอนกลนไม่ไหวบานเลยพูดว่าจิ๊บมึงไปนอนห้องสาวอ้วนไป
ห้องสาวอ้วนแล้วห้องกูที่ต้องย้ายไปห้องสาวอ้วนคือใครรู้ไหมอีชีค่ะคนดังกว่าพี่เบลอีก
มันไม่ใช่แค่คนอ้วนที่จะกลนค่ะตอนเนี้ย คนผอมมันก็กลนค่ะ
ชุดนอนเอวต่ำเหรอคะ
มีคนแอบเดินข้างบน
พี่เบล ตลกมาก
ตลกมากมาเลยมาเลย
อีนี่นอนอยู่พี่ถนอมเข้าไปคิดว่าอีนี่คิดว่าเป็นพี่ปล่อยอีนี่เปิดตูด พี่ถนอมถ่ายวิดีโออยู่พอดี
อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้
เก็บความลับเอาไว้ ให้ลึกสุดใจไม่ใช่ตัวเอง
โอ้ยแล้วผมมัน อุ้ยแต่อันนี้สวยจริง ลุคนี้ดี เดี๋ยวให้แข่งจับมือเจเจเดี๋ยว
โอ้ยไม่เอา
แต่ว่าลุคนี้ดูแบบ เจซี่ป่ะ
ฟ้าใส
ฟ้าใสอีกแล้ว
คุณแอนชิ
คุณแอนชิหน้าฟ้าใส
ทำไมน้องไม่แต่งงาน อยู่อีกนานเท่าไร จะคลองโสดความเท้าให้หนาวใจ ไว้คอยใครเล่านะ เดี๋ยวก็แก่เกินการ เหมือนเงินพันเคยหา
และตอนนี้กะเทยกำลังขึ้นเรือนะคะ เออ ไม่ใช่ขึ้นเรือ ขึ้นแพค่ะ จากที่พักหนึ่งไปยังอีกที่พักหนึ่งนะคะ และเราพร้อมที่จะทำกิจกรรมอีกมากมายค่ะ ถ้าว่าใครอยากติดตามนะคะ เตรียมต่อกันเลยที่ EP 2 นะคะ รอลุ้นกันได้เลยว่ากะเทยอีแต่งออกมานอกไหนแล้วนะคะ และวันนี้อะโตอีนี่ ขอร้องอยู่มันลือซีเลย อำเมอ ทีหลังมึงอย่าแต่งนะ ฉีกกันน้องนะ ให้มันเป็นงานสุดท้ายนะน้องนะ เจอกัน EP 2 ค่ะทุกคน